มาเด้อพี่น้องเข้าสวน แต่ละเช้า แต่ละเช้าของข่อย นี่ละ ให้เวลาเจ้าของมื้อละชั่วโมงพี่น้องเฮ็ด มาเฮ็ดสวนนี่ อันนี้บักบวบเฮา ในป่ากล้วย ที่เฮาปลูกไว้ก็มีบักพริกเด้อพี่น้องดิ บักพริกกำลังขึ้น กำลังแตก แต่ว่าหญ้านี่เบ้ย หญ้าโพนหญ้าเหลือแท้เนาะพี่น้องเบิ่ง โอ้ นี่ล่ะค่อยเฮ็ดเล่นไปพี่น้อง เช้ากับแลง บางเช้าก็บ่ได้มาเฮ็ดเลยถ้างานเร่งก็คือบ่ได้เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดแต่ยามมื้อแลงส่งงานยามมื้อเที่ยง ส่งงานแล้วต้องแล่นเข้ามาพี่น้องเอ้ย อันนี้หยุดปีใหม่พี่น้อง หยุดปีใหม่เลยมีเวลาเข้าสวน บ่ซั้นบ่มีเวลาดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็อยากเฮ็ด หญ้าแหม หญ้าแห้วหมูพี่น้อง แนวมักเนาะ แนวอันเฮามักเฮ็ดสวนพี่น้องเนี่ย ได้ทั้งเงินได้ทั้งกิน เฮ็ดน้อยๆก็ส่งได้ เงินอยู่เด้พี่น้อง ถ้าเฮ็ดหลายน่ะมันมันยากเนาะ เฮ็ดหลายมันยากเฮ็ดน้อยๆ เอาแขนๆพี่น้อง ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ยามมื้อแลง เป่งน้ำใส่แล้วก็นั่งเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลกหญ้าลกหยังไป นี่พี่น้องกำลังแตกงาม ปลูกในดงกล้วยเลยนี่พี่น้องในในร่องกล้วยนี่ ก็มีบักเขือรุ่นเก่าต้นเก่าเนาะ นี่มันบอกความหกของเขาพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เบิ่งหญ้า นี่บักพริก อันนี้อันนี้บักเขือเทศเด้อพี่น้อง บักเขือเทศปลูกใส่ถุง อันนี้บักทั่วไล่เสือพี่น้องกำลังเกิด ทั่วไล่เสือกำลังออกปลูกในถุงคือกันพี่น้อง เบิ่งมันสิเป็นจังไดเนาะ บักเขือรุ่นเก่าเกิดแซมกันไป อันนี้ข้างบักทั่วผู้จ้าพี่น้องจ้า อันนี้บักบวบเฮาบักบวบได้เก็บแล้วพี่น้อง นี่เฮาเปล่งน้ำใส่ เปล่งใส่เลยพี่น้องเอ๋ย ง่ายมาพี่ โอเค หอมป้อม จำพวกผักนี่ที่ต้องปลูกใส่ถุงค่ะพี่น้องเพราะว่าไก่ ไก่หลาย นี่ข้างบักบวบบ่บ่งามปานใดแต่ว่าแต่ว่าบักบวบงามแต่ว่าข้างนะบ่งามพี่น้องว่าสิเฮ็ดงามๆนั่นล่ะ อันนี้บักเขือรุ่นใหม่ บักเขือรุ่นใหม่กำลังกำลังแตกคือกันปลูกพร้อมกันกับบักพริกค่ะพี่น้อง บักทั่ว บักถั่วข้าง อันนี้บักถั่วข้าง เป็นข้างบักบวบเก่า เขาก็เลยเฮ็ดเป็นข้างบักถั่วเลย นี่ เป็นข้างบักถั่วเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งมันสิเป็นคือเขาเจ้าเฮ็ดบ่เนาะ เบิ่งใน YouTube เขาเจ้าเฮ็ดอันข้างบักถั่วเป็นคือข้างบักบวบนี่แหม แล้วหน่วยมันก็สิห้อยระโยงระยางนะพี่น้องมักจั่งซั้น เลยลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง บ่ทันได้แล้วดอกข้าง ปลูกไปเรื่อยๆ อันนี้คือบักเขือจ้า นี่ ในหลุมบักเขือนี่สิมีข้าวโพด แต่ว่าข้าวโพดบ่ทันได้ออกดอกเนาะ แล้วก็สิหว่านผักอีตู่ไว้ในร่อง ในนี่แหละซับกันอยู่นี่แหละพี่น้อง ให้มันมีหลากหลายหดเทื่อเดียวให้มันได้หลายๆอย่างนะ เฮ็ดเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆ กว่าสิได้จั่งซี้ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดน้อยๆมื้อเด้พี่น้อง เฮ็ดมื้อละชั่วโมงแต่ว่าเฮ็ดซุมื้อ ถ้ามันอันงามขึ้นมาแล้วนี่ก็สิเป็นตาเบิ่งกว่านี้อยู่พี่น้อง อันตอนนี้มันบ่ทันได้งามเนาะ มีเพียงบักบวบที่ได้เก็บหน่วยขายแล้วพี่น้องน้อยๆจั่งซี้ น้อยๆจั่งซี้กินบ่ทันเด้พี่น้องเบิ่งเบิ่งหน่วย เบิ่งเบิ่งความจับหน่วยเขาเนาะ หน่วยมีทุกข้อเลย เก็บทุกมื้อพี่น้อง ลูกค้าก็ทุกมื้อเอาโลด นี่ หน่วยนี่ใหญ่ อยู่ในใต้ห่มก็มีบักแข้งพี่น้องนี่ บักแข้งที่เฮาเสียบเอาเด้อค่ะ นี่บักเขือต้นเก่า ต้นเก่าที่จริงแล้วมันเป็นป่าบักเขือพี่น้อง นี่ก็สิมีเนาะ บักแข้ง บักแข้งเสียบเอาพี่น้อง ตัด ตัด อ่า งามันน่ะมาเสียบเอาเลยเด้อพี่น้องนี่ หมองบ่ทันได้แล้ว คอยสับหญ้าสับหยังแล้วก็ปลูกไป เนี่ยพี่น้อง มาให้เบิ่ง นี่ บักแข้ง ตัดมาเสียบได้พี่น้องนี่ พอใหญ่ขึ้นมามันก็เป็นหน่วยเลย อันนี้หนอนตัวนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่ หน่วยมัน นี่พัวหน่วยมันพี่น้องเอ้ย นี่ ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ นี่บักเขือต้นเก่า บักเขือต้นเก่าจ้า นี่หน่วย พอเฮาฟันต้นมันออกแล้วเฮาก็มาหดน้ำ เอาปุ๋ยใส่พี่น้อง มันก็งามขึ้นคือเก่าเนาะ นี่ก็สิได้กินอยู่ดอก อยู่ในป่ากล้วยเลยนี่ ว่าแต่แดดถึงพอลำไรเนี่ยเฮาก็สามารถได้กินเด้อพี่น้องเด้อ นี่บักพริกกำลังงามเลยพี่น้อง ไก่เคียโอ้ย ไก่เอ้ยนี่หญ้าก็งาม พริกก็กำลังงามเนาะ อืม เฮาก็มาลกหญ้าลกหยังไปแต่ละมื้อน่ะ มื้อละหลุม สองหลุม ก็เอา เฮ็ดไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮาเนาะ เฮ็ดงานประจำไปนำแล้วก็เฮ็ดสวนไปนำ ถ้าเราเฮ็ดแต่งานประจำเราก็ได้ซื้อเขากิน อุ้ย ขนาดหดแล้วเด้นี่ สิได้เป่งน้ำใส่อีกแล้วนี่ หดแล้วก็บ่ซุ่มเนาะพี่น้องเนาะ มันแดด มันร้อน มันแดดจัดหลายก็ได้ แดดแรง อื้อ บ่หาแนวปกพี่น้อง ปกบ่ได้ นี่ต้องเอาน้ำใส่อีกแล้วจั่งสิรกขึ้น ถ้าปกปั๊บไก่เคียนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่คันมีคันมีอันนี้แน่มันเขี่ย เพราะฉะนั้นบ่ต้องปก เป่งน้ำใส่แล้วก็ปล่อยเลย ถ้าบ่มีแนวปกมันบ่เขี่ย ถ้ามีแนวปกมันเขี่ยนี่พี่น้องพริก ได้ประมาณยี่สิบมื้อได้นี่พี่น้องลงไป นี่ยี่สิบมื้อตามมีตามเกิดเขา ตอนแรกปลูกนะบ่เด็ดยอด ให้เขาแข็งแรงก่อนจังมาเด็ด บ่บ่เด็ดแล้วจังปลูกหั้นนะ พอรับมาจากสั่งเขาเบี้ยละบาท แล้วก็เอามาลงเลยพี่น้อง พอเอามาลงเสร็จแล้ว พอต้นเขาประมาณได้อาทิตย์หนึ่ง พอได้อาทิตย์หนึ่งข่อยก็เด็ดยอด แล้วข่อยก็เอาขี้งัวขี้หยังมาใส่นี่พี่น้องเบิ่ง เอาขี้งัว ขี้งัวมาใส่ แล้วก็เอาปุ๋ยมาออย ปุ๋ยสูตรสิบห้ากับปุ๋ยยูเรียเนาะพี่น้องเนาะ นี่ข่อยก็เอามาใส่เลยนี่พี่น้อง ใส่พร้อมกันกับขี้งัวเฮาเลย พอได้อาทิตย์หนึ่งหลังจากใส่พี่น้องเบิ่งบ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำนะห้ามื้อหกมื้อนี่เนาะ นับมื้อนับเว้นบ่ได้พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดบ่บ่แล้วพร้อมกัน เนี่ย มันก็แตกออกดีดีพี่น้องเบิ่งเฮ็ดเกษตรเฮาสิฟ้าวฟังบ่ได้ โอ้ยยาก ถ้าฟ้าวฟังมันมันใจเฮาน่ะมันร้อนกว่ากว่าต้นไม้เนาะ นี่ใจเฮามันสิร้อนกว่าต้นไม้ เพราะฉะนั้นมันสิมันสิบ่สำเร็จ ให้เบิ่งหญ้าให้เบิ่งให้เบิ่งหญ้าค่ะพี่น้อง <laughs> บ่ทันได้งามก็ให้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆตอนแรกว่าให้มันงามซะก่อนจั่งสิมาจั่งสิมาถ่ายก็เลยว่าเอ้ยเฮาจะต้องถ่ายตอนที่มันบ่ทันได้งามนี่ตั่วหมู่สิได้รู้เนาะว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่หญ้าแห้วหมูนี่บ่บ่ได้ย้านมันเด้อพี่น้องหญ้าแห้วหมูนี่บ่ย้านเพราะว่าหยังเพราะว่านี่ล่ะพอมันมันมันสมควรรกได้แล้วนี่เฮารกเลยพี่น้องรกรกแล้วมันสิเป็นการพรวนดิน มันสิเป็นการพรวนดินของของพืชเฮาพร้อมอืมเฮารกออกเลยพี่น้องจ๋าต้องเอาน้ำใส่อีกจั่งสิรกง่ายเนาะ นี่เป็นการพรวนดินไปในโตเลยจ้า ขี้งัวเฮาก็อยู่นี่แหละ ใส่ไป มันก็งามน้ำขี้งัวใส่ปุ๋ยเฮานำ เฮาก็มาโลกออกเลยพี่น้อง อุ้ยบักเลน อืม หอบักเลน อย่าหลุดมาเถอะ ใหญ่ไปน้ำกันนี่แหละ นี่บ่ มือโกยออกโลดพี่น้องจ๋า จังถนัด ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าจ้าพี่น้อง อ้อยเขาขึ้นค่ะ เพราะว่าเฮา เฮาปลูกจำหน่ายเนาะพี่น้องเนาะน้อยๆแต่ว่า แต่ว่าเฮาก็อยากให้มันได้หลายๆเนาะค่ะเฮาก็ต้องใส่ปุ๋ย แต่ว่ายาฆ่าแมลงนี่ เฮาบ่ทันได้ใส่เด้อพี่น้องเฮาก็บ่เฮาก็เบิ่งไปก่อนเฮาก็ใส่ไอ้ขี้เถ้า ขี้เถ้าซะก่อนถ้ามันบ่อยู่อีหลีมันจำเป็นเด้พี่น้อง มันจำเป็นที่จะต้องใส่ค่ะเพราะว่าเฮาเฮ็ดขายเนาะ นี่ค่ะพี่น้องเอาหญ้าออกเห็นบ่ นี่ พอพอหญ้าให้หมูออกปั๊บนี่อันนี้ซ้ำเฮาพรวนดินไปแล้วเด้พี่น้องเฮาพรวนดินแล้วนี่ ยุ่งซ้ำเฮายุ่งอัน ยังลกได้บ่ดีปานใดพี่น้องมันยังยังอ่ะ ยังต้นน้อยอยู่ ปกติแล้วยายแหม่มนี่สิ สิให้มันต้นใหญ่กว่านี้ก่อน แล้วเฮาลาวเอาคือเฮาลกกานี่แม่พี่น้องลาวเอาจั่งซี้เลย แล้วมันสิขึ้นเฮาก็ระวังต้นบักพริกบักหยังเฮาที่มันอยู่ใกล้ๆนี่เห็นบ่พี่น้องเป็นการโยงขี้ดินอย่างดีเลยเด้ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ เฮาได้สองตอหญ้าตาย เฮาได้โยงอันบักพริกเฮา นี่พี่น้องจ๋าเอ้ย เฮ็ดเกษตรเฮาอย่าไปเฮ็ดยากเฮ็ดซ่า เนาะเราอย่าไปเฮ็ดหลายอีก ยายแหม่มสิเฮ็ดเป็นรุ่นตัวค่ะ เฮ็ดเป็นรุ่น รุ่นนี้ใหญ่แล้วเฮาก็จั่งปลูกอีกรุ่นใหม่ เพราะว่าถ้ามันใหญ่แล้วเฮาก็บ่ได้ดูแลหลาย ระวังตั้งแต่ เพลี้ยแต่หยังสิล่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักเลนดิสัน อือ อยู่นี่เด้อ ว่าสิบ่โหลกเขาแต่ไปโหลกซะ เนี่ยพี่น้อง พอเฮาออกแล้วแม่นบ่ มันก็สิซ้ำเฮายุ่งแล้วล่ะ แต่ถ้ามีเสียมน้อยอันนึงเนี่ยพี่น้องสุสับแล้วก็เอาขึ้นง่ายง่ายเลยพี่น้อง อันนี้พาพี่น้องมาย่างเบิ่งซื่อๆ เออ นี่ล่ะค่ะ อันในถุงนั่นเป็นบักอื้อเด้อพี่น้องปลูกน้ำหิมหัวบักอื้อขายยอดกินยอดเท่านี้ล่ะ เนี่ยพี่น้องพื้นพื้นที่หนึ่งงานเนี่ยพี่น้องแต่กี้แต่กี้อ่ายายแหม่มสิปลูกบักเขือเบิดแม่นบ่ แล้วที่นี่ พอมันเบิดงวดจั่งซี้ยายแหม่มก็เลยมีไอเดียที่สิเฮ็ดแบบให้มันมีหลากหลาย ให้มีบักเขือแบบสวนน้อยร้อยอย่างน่ะพี่น้อง ความใฝ่ฝันอยากให้เป็นจั่งซั้นเนาะ กล้วย มีบักแข้ง มีบักเขือ มีบักบวบ บักบวบได้ขายแล้วเด้อนี่พี่น้อง <coughs> เดือนครึ่งนี่ก็ได้ขายแล้วบักบวบพี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ บักพริกมีไปเบิดจ้า บักพริกสิมีไปเบิดในร่องกล้วย ข้าง ข้าง อ่า ข้างบักบวบ ฝั่งนั้นก็บักพริกสามร่อง บักเขือก็สามร่องพี่น้อง อย่างละร้อยต้นนะคะ อย่างละร้อยต้นนี่ยายแหม่มสิปลูกอย่างละร้อย อย่างละร้อยเท่านั้นพี่น้อง บักแตงก็แซมไปนำหมู่นี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยว อ่า ยายแหม่มสิมาอัปเดตให้เบิ่งดูๆเด้อพี่น้องเด้อว่าผลสำเร็จมัน มันสิเป็นไปมาจั่งใดเนาะค่ะ อ่า ยายแหม่มก็เฮ็ดมาจั่งซี้เรื่อยๆ มันก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ตลอดเลยพี่น้อง มีฮอดผักชีเนาะ เป็นแปลงผักชีเก่า มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้เรื่อยๆเลยพี่น้องเอ๋ย แปลงผักชีเก่ามันเล็กออก นี่ ออกซะ ผักชี อยากเอาไว้อยู่แต่ว่า หว่านใหม่ เนี่ยพี่น้อง ปกติเราล้อมันยาวกว่านี้พี่น้องเอ้ย มันสิอัน มันสิลกได้ดี ง่ายๆเลย ลกออกซ้ำเฮาโยงขี้ดิน ลกแล้วเอาออกจากเงาโลดพี่น้อง เพราะว่าไก่มันสิมาเขี่ย เป็น มันสิมาซอยเฮาเอาหญ้าล่ะ บ่แม่นหยังดอก นี่บักเขือต้นเก่าเฮาก็บ่ทิ้งค่ะ บักบวบ เท่านี้ก่อนจ้าพี่น้องจ๋า เท่านี้ก่อนเนาะ นี่บรรยากาศของป่าหน่อไม้ อันนั้นก็ปลูกบักเขือไปเบิดแล้ว สิเอาบักแตงใส่พี่น้อง สิเอาบักแตงแซมข้าวโพดเนาะ นั่นล่ะ แซมกันไปสิลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องว่า อ่า หนึ่งงานเนี่ย มันสิสามารถปลูกพืชได้จักชนิดแล้ว ถ้า ถ้าเราบริหารดีๆ มันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องติดตามยายแหม่มไว้เด้อ เพื่อว่าเป็นแนวทางให้พี่น้อง อ่า เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็น อ่า พี่น้องมีข้อแนะนำ เออ เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้อะ บอกยายแหม่มได้ ยายแหม่มก็สิลองเอามาปรับใส่ในสวนเนาะค่ะ เพื่อว่าให้พื้นที่ของเราน้อยๆ สามารถสร้างรายได้ให้เราได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมยายแหม่มจนจบนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า